ค่ะสำหรับ First Class Premium Package นะคะก็จะเป็นในส่วนของ การมัดรวมนะคะโปรแกรมการบริการของคลินิกบ้านปันนาพัฒนาการเด็กนะคะซึ่งโดยหลักการก็คือเมื่อ ผู้รับบริการนะคะเด็กๆเนาะเข้ามาทำการประเมินกับ นักกิจกรรมบำบัดนะคะนักกิจกรรมบำบัดก็จะประเมินพัฒนาการนะคะแล้วก็ภายหลังจากนั้นเนาะก็จะวิเคราะห์ปัญหา นะคะเพื่อทำการ บำบัดเนาะในส่วนของน้องๆที่มีปัญหาของพัฒนาการ นะคะซึ่งใน First Class เนี่ยก็จะมีการรักษาทางกิจกรรมบำบัดนะคะที่เป็นส่วนของ การรักษาตามอาการเนาะในภาวะต่างๆของโรคต่างๆนะคะก็จะเป็นจำนวน50 ชั่วโมงนะคะในส่วนแรกเนาะอย่างเช่นภาวะน้องๆที่พูดช้ามีภาวะขาดสมาธิหรือมีภาวะออทิสติกอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้ปกครองของน้องเพลงนะคะ
เอาสี แดงเอาสีแดงแอปเปิ้ล
จากที่ซื้อแพ็กเกจพรีเมียมนะคะของคลินิก บ้านปันนาพัฒนาการเด็กนะคะ
เอาสีแดง สีแดงสีแดงมาสีแดง
คือน้องดีขึ้นมากค่ะ น้องยอมพูด
คุกกี้
น้องยอมบอกความต้องการของน้อง เวลาไปไหนก็ไม่นอนดิ้น
เต็มหรือยังสีแดงเต็มยัง
เวลาอยากได้ของเล่นอะไรน้องก็บอก
โรยตัวแล้วนะ
มีเงื่อนไขมากยิ่งขึ้น จากที่แบบว่าไม่เอาอะไรเลย อยากได้อะไรต้องได้ แต่น้องก็เริ่มฟังคำสั่งมากยิ่งขึ้น
เราเอามาโรยนะ
อย่างเวลาน้องไปโรงเรียน
เอาสีแดง
น้องก็
สีแดงแอปเปิ้ลมา
เข้ากับพวกได้ เข้ากับเพื่อนๆได้ จากที่น้องแบบว่าตีตัวออกห่างจากกลุ่มเพื่อน คือด้วยความที่ว่าน้องคุยไม่ค่อยเป็น คุยไม่เป็นก็
สีแดงเอายังอร่อย
แล้วเฟกตัวออกจาก
เอายัง
ไอ้
อร่อยยัง
พวกเพื่อนๆ ตอนนี้น้องก็เริ่มเข้ากลุ่มเริ่ม
เอา มาก่อนเอาสีแดงให้เต็มก่อน
เล่นของเล่นกับเพื่อน เริ่มคุยกับเพื่อน
เอาสีแดงมาอีก
จากที่ว่าน้องไม่พูดเลย พูดไม่เป็นประโยค
เอาสีส้ม
จากที่ว่าพูดแค่คำสองคำอย่างเช่นกินข้าวปวดฉี่ น้องก็ยอมพูดว่า
เจ็บ
แม่ไปกินข้าว
เอาสี
แม่ปวดฉี่ แม่กินน้ำ แม่ไปเที่ยว แม่กลับบ้าน เริ่มพูดเป็นประโยคทำให้รู้เลยว่าน้องอ่ะ มีความเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะ มากขึ้น ยอมทำกิจกรรม ยอมระบายสีจากที่แบบว่า เห็นปากกาจับโยนทิ้งโยนทิ้ง กระดาษไม่ยอมเขียนไม่ยอมอ่านอะไร น้องก็ยอมเขียนยอมอ่าน แล้วก็ระบายสีเสร็จ
การสรุป
เสร็จเสร็จกว่าเมื่อก่อนทำกิจกรรมอะไร สำเร็จลุล่วงทุกอย่าง เวลาเราไปโรงเรียนเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าลูกเราจะไม่ทันเพื่อน ถึงจะแบบว่ายังช้ากว่าเด็กทั่วไปหน่อยแต่น้องรู้สึกว่าน้องใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นยอมบอกความต้องการของตัวเอง เข้าห้องน้ำเป็นถ่ายเป็นจากที่แบบว่าไม่เอาอะไรเลยฉี่ใส่แพมเพิร์สฉี่ใส่ ไอ้กางเกงตอนนี้น้องก็เข้าห้องน้ำเดินเข้าห้องน้ำเองบอกคุณครูคุณครูคุณครูปวดฉี่เข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ ใส่กางเกงเป็นยอมใส่กางเกงใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าเป็นใช้ชีวิตประจำวันเป็นมากยิ่งขึ้นค่ะ